สวัสดีครับผมเจอเจอกันตอนเช้าอีกจักชั่วโมงสองชั่วโมงครับมื้อนี้ มีเวลาว่างอยู่ แป๊บหนึ่งครับช่วงเช้ามื้อนี้ครับผมสองชั่วโมงสามชั่วโมงครับผมก่อนจะไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ออกมาหาต่อแถวแถวใกล้บ้านนี่แหละพี่น้อง นอนมองแล้วครับเดี๋ยวเกียมนกไปใส่ก่อนครับพี่น้อง มีเสียงนกอยู่ขันอยู่ในป่าผม หกโมงเช้าตะเวนขึ้นสูงคักแล้ว สวยไว้คักครับพี่น้องช่วงนี้ก็เลย ไป รีบไป อีกอันนึงเดี๋ยว โอ้ อ่างเสียงใหญ่สองคำครับพี่น้อง สวสีโดดได้ <laughs> เก็บแต้มแรกได้แล้วครับพวกดินครับผมเศร้านี่ ขาวจุนพูนเลย อ่างเสียงไงครับพี่น้อง อ่างสองคำนี่แหละครับ ปลดอยู่รถครับ ปลดเสาไฟนี่บ่ ปลดต้นดอกไม้บ่ เอาปลดต้นดอกไม้ก็ได้เอา อ่างสองคำเสียงไงครับ โอ้มาถ่ายนกดู ขาวจุนพูนเลยครับพี่น้อง โอ้ตัวที่ได้นกตัวนี้ ตัวที่เหยียบ อ่างเสียงไงครับ อย่าดีลูก นะขนลดขนลนเหมือนมึงปาดขาไหม ขาบักใหญ่ครับพี่น้องปาดนกตัวนี้ตัวใหญ่ครับ แต่เพราะมันเสียงใหญ่ดอก บักงามเลยครับนกตัวนี้พี่น้องเอ๋ย แต่งขนมันใหม่กันขนล้นไหล ออกเป็นเดินเลย ปาดหางไหมบานเพอเวอร์พี่น้องเอ๋ย <laughs> หางบักใหญ่หนึ่งขนเต็มคักแล้วครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเก้ายี่สิบโอ้ยี่สิบเซน <laughs> ขาบักใหญ่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับ ขาไหม กวดอ่ะ เจ็ดกระเทียมเลี้ยงเออเฮอครับขาสั่นพร้อมตันตึกเลยบักนี่ บ่ฮู้ว่าจักกุกครับพี่น้องโอ้หลุดมือซะแล้ว <laughs> ขนกันล้นเนาะพอดีละไม้ไปพอดีแหละเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงครับพี่น้องตัวนี้เป็นตะเลี้ยงครับ อืมตัวผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เอาดีนะ ปาดเต็มมืออาหยะเลย อ่างครับอ่างสองคำเสียงไงครับพี่น้อง เฮ้ยเขาแล้วเขาแล้วบักนั่น แม่ให้จิกไหม โอ้ตัวใหญ่ค่ะกิลีนกตัวนี้จะอ่อนหลายพี่น้อง เอาเดี๋ยวจะว่าว่าให้จิกอีกละ แน่ เอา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  เก็บดิ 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 เอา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 เฮ็ดยังนี่ เฮ็ดยังนี่เฮ็ดยังนี่ฮะ เก็บดิบ่จิกอะเอาเก็บแล้วครับพี่น้อง พูนเข่าบอกนั่นแหละครับตัวนึง บักทองคูณ เสียงไงครับตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งอยู่รถครับ เสียงใหญ่เสียงใหญ่ไม่ได้ท้ายหรอกครับพี่น้องใส่ถิ่มไว้ต้นกระเดานี่ครับ ไม่ได้ท้ายไว้หรอก ใส่ถิ่มไว้ พักห่มครับผมอากาศร้อนครับ เดี๋ยวปลดอยู่รถครับ เสียงไงเสียงไงตัวนี้ โอ้ยแดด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  โอ้ย นกก็อยากเหยียบบักกันนี่ก็บ่ค่อยขัน สุดท้ายก็บินเข้าไปเหยียบคือเก่า มาเบื้องหน้าเบื้องตามันครับ เสียงใหญ่ตัวนี้ เสียงใหญ่ครับเสียงใหญ่ เสียงใหญ่เร่งๆทำนะตัวนี้พี่น้อง เอ้านี่ของว่างแค่เนาะบัดนี้เนาะอันนี้ป่ะ เอ้า เฮ้ย เสียงใหญ่ เอ้า เอางาใหม่ไหม อืมเสียงใหญ่ ลาย ลายงามอยู่ครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นบอกทองคุณอ่านี่ นกสิเข้ากับบ่ขันเอาเขาอยากเทียถ่าจนละ บินเข้าไปเหยียบเอาซื่อๆนี่ เอาสิเหยียบก็เหยียบง่ายๆเอา แต้มที่สามครับลายงามๆตัวนี้พี่น้องโอ้เสียงใหญ่ครับผม เช็คเบื้องดากกันนะ ตะเกียบชิดดีป่ะ โอ้ชิดปรับเลยครับพี่น้องเสียงใหญ่ งามครับตัวนี้ ใหญ่แท้ครับว่ามันใหญ่ธรรมดา เสียงไงเร่งๆพร้อมพี่น้องบ่ซ่าครับตัวนี้ เอา โอ้ยย่านหลายนกไม้ครับผมบักท้องคุ้นก็ได้ เอาลูกเอา ท่านอยากเอาครับผม <laughs> มาอีกแล้วครับผมแต้มที่สามครับผมนี่ ฮ้อนครับมือนี่อากาศฮ้อนครับ นกก็ไม่ค่อยอยากเข้าหรอกครับ บักดินก็ได้นกอ้างตัวหนึ่งบักอ้างก็ได้ตัวหนึ่ง บักทองคูณก็ได้ตัวหนึ่งสามแล้วครับขอบคุณครับคอคนนกเขา Channel ฝากพี่น้องกดติดตามอีกเทียหนึ่งนะครับเด้อครับผมสวัสดีครับ